สวัสดีทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาวาสนา ราศีกันย์ ฟ้าเปิดทางให้ร่ำรวย เงินไหลมาดังสายน้ำ อาจารย์ลักษณ์พันธง ได้ทำนายเอาไว้ว่า คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ได้มาเห็นคลิปนี้ ถือว่ามีโชคมีชัย มีดวงชะตามหาเศรษฐี บารมีเปิด ใครก็ตามที่มีความเชื่อ ด้านการทำนายโชค ลาภ เงินทองทรัพย์สิน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างแน่นอน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตัวของพวกท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ จึงขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะโชคลาภบารมี ความมั่นคง ความโชคดี บารมี เงินแสนเงินล้านนั้น จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ การทำนายโชคชะตาบารมี จากช่องคาถาพารวย ตัวของพวกท่านนั้น จะมีแต่ความโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน น้อมระนึกถึงสิ่งที่ท่านอยากได้ สิ่งที่พวกท่านต้องการ พอโชคลาภบารมีเงินทอง ทรัพย์สิน จะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ แล้วตัวของพวกท่านจะได้สมความปรารถนาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้ มันจะกลายเป็นจริงในปีนี้ ถ้าตัวของพวกท่านพลาดแล้ว ถือว่าพลาดเลย เพราะดวงชะตาบารมี ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตตั้งใจ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเปิดดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงชะตาวาสนา แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์ แล้วตัวของพวกท่านก็จะได้ทำบุญทำทานโดยไม่ต้องเสียตังค์แม้สักบาทเดียว ฉะนั้นแล้ว ถ้าตัวของพวกท่านพร้อมแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน พิมพ์คำว่า สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ โชคลาภบารมีความมั่นคงถาวร ความมั่งคั่ง จงหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางด้วยเถิด ดวงชะตาบารมี ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเปิดการทำนายหลายสำนัก ของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น หมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมาย ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ด้านการงานนั้น ตัวของพวกท่าน ถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง แน่นอน ถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมือ จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แน่นอน เมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้ว การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้ จะกลายเป็นจริงในปี หกเจ็ด นี้ ด้านสุขภาพร่างกายในปี หกเจ็ด อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่าน รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เพราะการงานดี การเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้น นั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิต ฉะนั้นแล้ว ตัวของพวกท่านมีการงานดี การเงินดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งเวลา พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่าน ด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่าน จะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ อุ้มชูตัวของพวกท่าน อยู่ตลอดเวลา จนตัวของพวกท่านนั้น ประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน รักษาคนพวกนั้นให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา หรือคู่รักที่คบหาดูใจกัน ให้ตัวของพวกท่านนั้น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีโอกาสที่ร่ำรวย และมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอน เพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้ว สุขภาพร่างกายดีแล้ว ความรักดีแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในปี หกเจ็ด นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แห่งความโชคดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่าน พิมพ์คำว่า ข้าพเจ้า อยู่ในคลื่นแห่งบุญ ขอบุญญาบารมี ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะได้สมใจหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพและความรัก ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ให้ตัวของพวกท่านนั้น พบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอน ด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา เสี่ยงวาสนา เสี่ยงบารมีนั้น ถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของพวกท่าน หยิบจับเอาลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง อาจเป็นตัวของพวกท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครอง บารมีโดดเด่น เงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ บารมีได้บังเกิดแล้ว ไม่เชื่อ ก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งมีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมอสร้างหมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆสำนักได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่โชคลาภบารมีปีมังกรทองความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาจนตัวของพวกท่านที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมีไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปีหกเจ็ดนี้ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้เป็นคนที่มีบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างความโชคดีให้แก่ชีวิตของพวกท่านและคนที่ท่านรักฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมีความโชคดีของชีวิตแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากช่องสิบสองราศีแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยบารมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง